สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้ต้องขออนุญาตไปดูนะครับว่าคนรวยๆในโลกนี้วันนี้เป็นชาวเอเชียเพิ่มกันขึ้นมาทุกวันแน่นอนครับคนอเมริกันจะเป็นมหาเศรษฐีของโลกสาเหตุเป็นเพราะว่า GDP ของอเมริกามีมูลค่ากว่า 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของโลกในขณะที่มีประชากรไม่ถึง 4% แต่วันนี้โลกกำลังเปลี่ยน การเติบโตของเอเชียวันนี้กว่า 6% ของ GDP ทุกปีขณะที่อเมริกาเติบโตไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเอเชียเงินทุนสำรองที่ในเอเชียมีนั้นมีกว่า 60% ของทั้งโลกวันนี้เราคงจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่กำลังเกิดมหาเศรษฐีใหม่ของโลกกำลังเกิดขึ้นอยู่ที่ดาวโจนส์เมื่อคนจีนคนหนึ่งชื่อนายแจ็คหม่าได้เปิด IPO ขึ้นที่ตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาแห่งนี้ วันนี้เราคงเข้าใจนะครับว่าตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเป็นตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับมีมูลค่าของแต่ละวันแต่ละวันนั้นที่ซื้อขายกันถือว่ามีจำนวนมากที่สุดในโลกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือเป็นการสะท้อนนะครับว่าการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าของ IPO มากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็สร้างโดยคนจีนที่เป็นเจ้าของบริษัทอาลีบาบาวันนี้มูลค่าของอาลีบาบาหลังจากที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของวันที่ 20 เดือนกันยานี้มีมูลค่ากว่า 7.5 ล้านล้านบาท ถือว่าเป็นตัวเลขกว่าข้อหนึ่งของ GDP ในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับมูลค่าตรงนี้นั้นเท่ากับ eBay หรือ Amazon.com นั้นรวมด้วยกันทีเดียวถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าเศรษฐีที่กำลังเกิดขึ้นชั่วข้ามคืนของโลก ชื่อนายแจ็คหม่าเกิดขึ้นที่ตลาดหลักทรัพย์ แล้วมูลค่าตลาดหลักทรัพย์วันนี้ของโลกนั้นกำลังสะท้อนมูลค่าของตลาด แล้วตลาดนั้นกำลังสื่อนะครับว่าใครในโลกนี้มีความเข้มแข็งใครในโลกนี้มีโอกาสที่จะเติบโตเข้าไปสู่ในอนาคตของธุรกิจธุรกรรม วันนี้ไม่ใช่เพียงแค่มูลค่าของดาวโจนส์แต่กำลังสะท้อนโครงสร้างของเศรษฐกิจและธุรกิจธุรกรรมของบริษัทอาลีบาบานะครับว่าการเติบโต 15 ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งกลายเป็น IPO ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นเป็นเรื่องไม่ธรรมดาเพราะธุรกิจของอาลีบาบา ในประเทศจีนที่มีประชากรกว่า 1,300 ล้านคนกลายเป็นบริษัทยักษ์ของโลกในเรื่องของการซื้อขายออนไลน์ไปแล้วล่ะครับเราคงต้องไปคุยกันงวดหน้าว่าเราจะเข้าใจหรือเห็นว่าอนาคตของสื่อออนไลน์จะมีที่มาและ มีความสัมพันธ์ต่อประเทศไทยอย่างไรขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ